สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการวิ่ง act ต่างๆให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับลีกถัดไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี 5 วิธีง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามได้ครบ 5 วิธีเนี่ยรับรองวิ่ง map ได้เร็วขึ้นแน่นอนครับ ว่าแล้วก็มาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับข้อแรกนะครับก็คืออย่ามัวเก็บเลเวลหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่การวิ่งเนื้อเรื่องครับ สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะครับแต่บางครั้งผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะกวาดล้างมอนให้เกลี้ยง map เอาซะไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ซึ่งผมก็อยากจะย้ำนะครับว่าอย่าทำแบบนั้นเลยครับเพราะมันบาปครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเสียเวลาครับสิ่งที่มือโปรส่วนใหญ่เช่นสตรีมเมอร์ทั้งหลายชอบทำกันเนี่ยก็คือเลี้ยงเลเวลของเราให้ต่ำกว่าเลเวลของ map อยู่ประมาณ 2-4 เลเวลครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกินนั้นไปเนี่ยเราจะโดนลงโทษครับหมายความว่าเราจะได้ EXP หรือประสบการณ์น้อยลงนั่นเองครับ ถ้าเลเวลเกินไปเนี่ยก็พอไหวครับก็แค่เลเวลขึ้นยากหน่อย แต่ถ้าเลเวลน้อยเกินเนี่ยมันจะทำให้เลเวลเราเนี่ยไม่มีวันขึ้นอีกเลยนะครับ แล้วพอไปเนื้อเรื่องท้ายๆเนี่ยเราก็จะสู้บอสไม่ไหวแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับประมาณ 2-4 เลเวลเท่านั้นครับ ข้อที่2นะครับนั่นก็คือตีมอนเมื่อเราต้องการจะเก็บขวดยาเท่านั้นครับ ถ้าเราอยากวิ่งเนื้อเรื่องเร็วๆเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือขวดยาวิ่งหรือ Quicksilver Flask ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ตีมอนเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีขวดยาใช้นะครับทั้ง map เราก็คงกดขวดยาได้แค่2รอบเท่านั้นเองครับ เราก็เลยต้องตีมอนบ้างครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ตีเฉพาะมอนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วก็มอนฟ้ากับมอนเหลืองเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับคือมันทั้งเสียเวลาแถมมีโอกาสลงไปนอนดมหญ้าอีกนะครับสรุปเลยคือตีแค่มอนขาวกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็วิ่งยาวๆเลยครับเพื่อนๆข้อ3นะครับนั่นก็คือรู้ว่า quest ไหนต้องทำและ quest ไหนไม่ต้องทำครับ ผมจะอธิบายสั้นๆให้ฟังสำหรับข้อนี้นะครับ quest ที่ต้องทำเนี่ยก็คือ quest ที่ถ้าเราไม่ทำแล้วเราไปต่อไม่ได้เลยกับอย่างหนึ่งก็คือ quest ที่ให้ skill point กับเราครับแค่นั้นเลยครับ quest อื่นไม่ต้องทำเลยครับคือเสียเวลามากๆครับของรางวัลก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นด้วยครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่า quest ไหนต้องทำ quest ไหนไม่ต้องทำ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนะครับ พอผมวิ่งเนื้อเรื่องไปสักลีก2ลีกเนี่ยก็จะเริ่มจำได้แล้วล่ะครับผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มจำได้แล้วเหมือนกันนะครับว่า quest ไหนไม่ต้องทำหรือว่าถ้ามือใหม่จริงๆแล้วขี้เกียจจำนะครับผมแนะนำให้ทำแต่ quest หลักก็พอครับยาวจนถึง act 10เลย แล้วพอเราจบ act 10แล้วเนี่ย เราสามารถดูได้ครับว่าเราต้องทำ quest อะไรบ้างเราถึงจะได้ skill point นะครับด้วยการพิมพ์ /passive ในช่องแชทนั่นเองครับ แบบนี้ครับ สำหรับข้อ 4 เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับความเร็วมากนะครับ แต่อาจจะทำให้เราหยุดชะงักได้เลยครับ ถ้าเราไม่ทำการที่เราเก็บของ rare เนี่ยเราเก็บมาเพื่อขายกับ NPC ครับ แล้วเราจะได้เศษ alteration แต่ alteration เนี่ยก็ไม่ได้เอาไปหมุนของฟ้าเล่นนะครับ เราจะเอาไว้ซื้อ skill กับ NPC ครับ ส่วนของที่มีรูตรงกับที่เราต้องใช้เนี่ยก็ตามนั่นแหละครับ ก็มันต้องใช้ของมันต้องมีก็เก็บมาใช้แค่นั้นเองครับ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถซื้อ gem ที่เราจำเป็นต้องซื้อในบิวของเราได้ ในช่วงต้นเกมแล้วเนี่ย เราก็จะลำบากนิดนึงครับ ไม่นิดนึงลำบากมากเลยครับ หรือมี gem แต่ไม่มีรูก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเศร้าต้นเกมเนี่ย ก็เก็บของกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการหารองเท้าวิ่งเร็วมาใส่ทุกครั้งที่เรากลับเมืองนะครับ การหารองเท้าวิ่งเนี่ยช่วงแรกๆถ้าจำไม่ผิดคือ เราจะเจอได้มากที่สุดแค่รองเท้าที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแค่ 10% นะครับ ฟังดูเหมือนจะน้อยอีกแล้วแต่เพิ่ม 10% ตลอดทางเนี่ย มันก็ย่นระยะเวลาได้เยอะอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบลวกๆเลยอะ สมมติผมใช้เวลาเล่นเนื้อเรื่องปกติเนี่ย10 ชั่วโมงใช่ไหมครับพอใส่รองเท้าวิ่งอันนี้เราวิ่งเร็วขึ้น 10%เวลาที่ใช้เนี่ยอาจจะลดลงไป1ใน10คือจริงๆไม่ใช่1ใน10หรอกนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้วิ่งตลอด 10 ชั่วโมงใช่ไหมเราก็มีคุยกับ NPC บ้างขายของบ้าง แต่เอาแบบลวกๆนะครับ เวลาที่ใช้อาจจะลดลงไป1ใน10ก็คือ เหลือ 9 ชั่วโมง นั่นลดลงไปชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่ามีค่าพอสมควรเลยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงไม่อยากเสียเวลาตอนช่วงเนื้อเรื่องนานๆเหมือนกันแน่นอนครับ ทีนี้ผมมีวิธีการหารองเท้าวิ่งง่ายๆอยู่ครับ นั่นก็คือการกดพิมพ์ NN ในช่องค้นหานั่นเองครับ สาเหตุที่มันเป็น NN เนี่ยก็เพราะว่ารองเท้าที่เพิ่มความเร็ว 10%เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Runner ครับ เราก็เลยพิมพ์แค่ NN พอเพื่อที่จะหารองเท้าอันนี้นั่นเองครับอ๋อแล้วก็ที่บอกว่าทุกครั้งที่กลับเมืองเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เรา level up เนี่ย NPC พวกนี้นะครับจะเปลี่ยนของที่เอามาขายให้เราเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องแรกๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเรากลับเมืองอะเนาะเราก็จะ level up อยู่แล้วแหละ แล้วก็ให้เราไปคุยกับ NPC ครับเพื่อที่จะหารองเท้า Runner เนี่ยแหละ ก็อย่าลืมนะครับ 10%ก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าผมจะพูดไป 5 ข้อแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะเสริมให้เพื่อนๆอีกนิดนึงครับ สำหรับคนที่อยากจะไปต่อนะครับ ไม่อยากได้แค่ 5 ข้อครับ ผมมีข้อ 6 ให้ครับ นั่นก็คือ การฝึกซ้อมครับฟังดูน่าเบื่ออีกแล้วการทำไมต้องฝึกด้วยเราเล่นเกมอะเนาะแต่ว่าผมเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังพอสมควรเลยครับ เพราะงั้นผมเนี่ยอยากจะวิ่ง 10 act เนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ คือถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปแบบไม่คิดอะไรเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราจะต้องมีการซ้อมอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้แม่นยำนะครับว่าเรา จะเดินไปทางไหน เราจะทำอะไรต่อ เราจะ up skill อะไรต่อ เราจะซื้อของอะไรต่อ ของรางวัลของ NPC คนนี้เราจะเลือกอะไรนะครับ มันจะต้องมีการวางแผนทุกครั้งตลอดนะครับ พอเราสามารถทำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำแล้วเนี่ย มันก็ลดเวลาที่เราต้องใช้คิดระหว่างที่เราเดินเนื้อเรื่องไปได้เยอะพอสมควรเลยครับ เพราะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เราเวลาวิ่งเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่งงกับการว่าเอ๊ะเราจะรับของอะไรดี เราจะซื้อเจมอะไรเพิ่มดี เราจะวิ่งไปทางไหนต่อดี เราต้องทำ quest ไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามีการซ้อมมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็ลดเวลาตรงนี้ไปได้เยอะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆ ถ้าใครที่ทำ5ข้อนี้อยู่แล้วก็เยี่ยมไปเลยครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็ลองเอาไปทำตามดูกันนะครับ เหมือนเดิมครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะจากเพื่อนๆไปนะครับ ผมอยากจะขอขอบคุณคุณโอมและคุณบีนะครับที่สนับสนุนผม เพื่อให้ผมสามารถทำคอนเทนต์ต่อไปได้เรื่อยๆครับ ก็วันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน